หวานนักรักนี้ตอนที่สิบเจ็ด เช้าวันรุ่งขึ้นศิวะกับกรวีเดินทางมาถึงตั้งแต่เช้าตรู่ขณะที่เรือมาจอดเทียบท่านายแบบหนุ่มเดินทางมาถึงบ้านพักเวลายังไม่แปดโมงเช้าด้วยซ้ำ การมาถึงของศิวะในครั้งนี้ดูเหมือนจะยิ่งทำให้ปัญหาที่พิทยากรกลุ้มอยู่แล้วยิ่งกลุ้มมากขึ้นไปอีก ทีมงานที่จะทำการถ่ายทำภาพยนตร์โฆษณาจัดเตรียมเซตฉากสำหรับการถ่ายทำเสร็จแล้วตั้งแต่ช่วงบ่ายเพราะซีนการถ่ายทำอยู่ในช่วงเย็นดังนั้นช่วงเช้าจารุมนและศิวะจึงมีเวลาได้พูดคุยทำความรู้จักกันมากขึ้น หลังจากที่เคยถ่ายแบบมาด้วยกันแล้วเมื่อครั้งถ่ายให้กับทีนเทรนแต่ครั้งนี้ต้องมีการถ่ายทำด้วยกันถึงสองวัน ดังนั้นการที่จะได้พูดคุยกันก่อนจึงเป็นเรื่องดี เพราะจะทำให้การทำงานเป็นไปได้อย่างราบรื่น ชมพูนิกนอกจากจะช่วยจัดเตรียมเครื่องสำอางแล้วยังมาช่วยทีมงานในเรื่องของเสื้อผ้าอีกด้วยเมื่อถึงเวลาที่นางแบบและนายแบบเข้ามาเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อเตรียมการถ่ายทำนั่นล่ะ ศิวะถึงได้รู้ว่าชมพูนิกมาที่นี่ด้วยเหมือนกันอ้าวคุณชมพู่มาด้วยเหรอครับ นายแบบหนุ่มทักด้วยน้ำเสียงเหมือนดีใจที่ได้เห็นว่าเธอมาที่เกาะแห่งนี้เช่นเดียวกับทีมงานคนอื่นๆของทีนเทรน ค่ะ พอดีย้ายมาฝึกงานกับฝ่ายเสื้อผ้า แล้วก็ฝ่ายแต่งหน้านะคะพี่นกก็เลยให้มาด้วย ชมพูนิกบอกพลางหยิบเสื้อผ้าสีขาวสะอาดให้กับศิวะ เพื่อให้เขาใส่ชายหนุ่มรับเสื้อผ้ามาจากมือของเธอพร้อมกับส่งยิ้มให้ ดีจังครับที่ได้ร่วมงานกัน ฉันเพิ่งมาช่วยงานแผนกนี้ถ้าเกิดมีเรื่องอะไรผิดพลาดต้องอย่าถือสากันนะคะ ชมพูนิกออกตัวเพราะเคยได้ยินมาว่าบางทีดารา นายแบบหรือนางแบบอาจจะเกิดอาการวีนเหวี่ยงโวยวายอาละวาดกับทีมงานได้หากเกิดเรื่องผิดพลาดโดยเฉพาะถ้านางแบบนายแบบคนนั้นเป็นคนดัง และกำลังมีชื่อเสียงเป็นที่นิยมอยู่ในขณะนั้น ผมสิครับต้องเป็นคนบอกไม่ใช่คุณชมพู่ศิวะว่าอย่างนั้นก่อนจะเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเพราะหน้าผมนั้นเรียบร้อยแล้ว ส่วนจารุมนนั่งให้ชนวีแต่งหน้าอยู่ก็ได้ยินบทสนทนาระหว่างชมพูนิกกับศิวะตลอด เธอจึงคิดด้วยความหมั่นไส้ไม่เห็นจะน่ารักตรงไหนทำไมมีแต่คนอยากพูดคุยด้วย ทั้งนายแบบทั้งตากล้อง หน้าหมั่นไส้ จารุมนทำหน้าเบ้เมื่อชำเลืองตาไปมองชมพูนิก เอาทำไมหน้าหงิกแบบนั้นล่ะคะน้องจ๊ะจ๋า เดี๋ยวแต่งหน้าออกมาแล้วไม่สวยนะ ชนวีถามเสียงหวานทีเดียว เมื่อเห็นว่าจู่ๆหน้าสวยๆของจารุมนก็หงิกงอเหมือนกำลังโกรธใคร อุ๊ยขอโทษค่ะพี่วีวี จารุมนรีบปรับอารมณ์และก็สีหน้าของตัวเอง พร้อมกับเอ่ยขอโทษชนวี ไม่ต้องขอโทษหรอกค่ะ พี่กลัวน้องจ๊ะจ๋าจะไม่สวย ถึงได้ถาม ว่าแต่มีเรื่องอะไรไม่พอใจหรือเปล่าคะ ไม่มีค่ะ ขอบคุณนะคะพี่วีวีที่เป็นห่วงจ๊ะจ๋า หญิงสาวเอ่ยปฏิเสธ ก่อนจะกล่าวขอบคุณอีกฝ่าย น่ารักจริงๆ หนูจ๊ะจ๋าเนี่ย ชนวีชมไม่ขาดปากทีเดียว เพราะเห็นว่าจารุมนเป็นคนช่างเจรจา รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนกับผู้ใหญ่ กิริยาน่ารักสมกับหน้าตาที่น่ารัก หลังจากแต่งหน้าเสร็จแล้วจารุมนเดินตรงมาหาชมพูนิกทันที ที่ยืนกอดอกมองรุ่นพี่ ก่อนจะถามด้วยน้ำเสียงหยิ่งๆและถือตัว เสื้อผ้าจ๊ะจ๋าล่ะคะ เออนี่จ้ะ พี่เตรียมเอาไว้ให้แล้ว ชมพูนิกหันไปคว้าเสื้อผ้าสีขาวสะอาด ที่ออกแบบตัดเย็บมาอย่างดี น่ารักสมวัย ส่งให้กับจารุมน เจ้าหล่อนดึงชุดนั้นมาจากมือชมพูนิก ก่อนจะเอ่ยขอบคุณแบบเสียไม่ได้ ขอบคุณนะ แล้วก็เดินหายเข้าไปในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า เป็นจังหวะเดียวกับที่ศิวะเดินออกมาจากอีกห้องหนึ่ง ขอดูความเรียบร้อยอีกทีนะคะ เดี๋ยวจะได้ออกไปรอที่ด้านนอก ชมพูนิกบอกกับนายแบบหนุ่ม อีกฝ่ายยิ้มให้เธอเหมือนเคย แล้วเธอก็เข้ามาช่วยเขาจัดเสื้อผ้าให้เข้าที่ ระหว่างนั้นเอง ศิวะก็ชวนเธอออกไปด้านนอกพร้อมกับเขา ขอบคุณครับ เดี๋ยวถ้างานเสร็จแล้ว ออกไปที่ชายหาดด้วยกันนะครับ คงต้องให้จ้าจ๋าเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เสร็จก่อนนะคะ ถึงจะออกไปได้ ชมพูนิกบอกกับเขา อีกฝ่ายทำหน้าเหมือนเสียดายที่เธอไม่ได้เดินออกไปชายหาดพร้อมๆกัน ว่าผมอยากให้คุณชมพู่เดินออกไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวถ้างานเสร็จอะตามออกไปดูแน่ค่ะ ต้องไปดูผมถ่ายงานให้ได้นะครับ นายแบบหนุ่มย้ำมาอีกครั้งก่อนจะเดินออกไป ที่ชายหาดนั้น ทีมงานเตรียมเซตทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ผู้กำกับโฆษณาฝีมือดีเจ้าของรางวัลภาพยนตร์โฆษณายอดเยี่ยม กำลังนั่งรอนายแบบและนางแบบที่เก้าอี้ตัวเล็กใต้ร่มผ้าใบ กรวีพาศิวะไปทักทายผู้กำกับ แล้วยืนพูดคุยกันอยู่ตรงนั้น รอจารุมนซึ่งเดินตามมาสมทบทีหลัง เมื่อนางแบบนายแบบมาพร้อมหน้าก็เริ่มการถ่ายทำ ชนวี ชมพูนิกและหทัยชนก ยืนดูการถ่ายทำอยู่ไม่ห่างกันนัก ใกล้ๆกันนั้นนนทัศน์กับพิทยากร นั่งอยู่ที่เก้าอี้ผ้าใบเพื่อดูการถ่ายทำเช่นกัน ชมพูนิกลอบมองพี่พีทกับเพื่อนของเขาอยู่บ่อยครั้ง หญิงสาวเห็นว่าทั้งคู่พูดคุยสนิทสนมมาก แต่ไม่รู้ว่าคุยเรื่องอะไรกัน เห็นแต่นนทัศน์นั้นหัวเราะชอบอกชอบใจเป็นอันมาก เมื่อเห็นแบบนั้นความสงสัยในใจก็เพิ่มมากขึ้นไปอีก แต่หญิงสาวพยายามไม่คิดมาก โดยมองไปที่การถ่ายทำเบื้องหน้าแทน เธอยอมรับว่าจารุมน กับศิวะนั้นเหมาะสมกับการเป็นนายแบบนางแบบ เพราะทั้งคู่ดูหล่อเหลาและสวยน่ารักเหมาะสมกันมาก เมื่อได้มาอยู่หน้ากล้องแบบนี้ ทั้งคู่ยิ่งดูโดดเด่น ดึงดูดสายตาของทุกคน ให้มองไปที่เขาและเธอ โดยไม่อาจละสายตาได้ เฮ้ย หน้าตาอย่างเราเป็นผู้ช่วยก็ดีแล้ว หญิงสาวบอกกับตัวเองก่อนจะเดินกลับไปที่ซุ้มเครื่องดื่ม ซึ่งเด็กรับใช้ของชยินเจ้าของเกาะกำลังเตรียมเครื่องดื่มให้กับทุกคน มีอะไรให้ช่วยไหมคะ พอดีตอนนี้ว่างอยู่อะค่ะ ชมพูนิกเอ่ยถามหญิงสาวสองคนที่กำลังเตรียมเครื่องดื่ม มือระวิงกันเลยทีเดียว เพราะวันนี้มีคนมากจริงๆ เด็กๆในบ้านของชยินทำงานกันแทบไม่ได้หยุด เออ ถ้าอย่างนั้นช่วยพี่เสิร์ฟน้ำก็แล้วกันค่ะ หนึ่งในนั้นบอกก่อนจะยกถาดเครื่องดื่มมาให้ชมพูนิก แล้วเดินออกมาบริเวณที่ถ่ายทำพร้อมเธอ เพื่อนำน้ำหวานเย็นๆมาเสิร์ฟให้ทุกคน เพราะการทำงานกลางแดดร้อนเช่นนี้ การดื่มน้ำหวานเย็นๆจะช่วยดับร้อนได้ดีนัก ชมพูนิกแวะเสิร์ฟให้กับชนวีและไทยชนกก่อน แล้วจึงค่อยนำไปให้ทีมงานทีนเทรนคนอื่นๆ ประกอบไปด้วยผู้ช่วยชนวี รัฐและผู้ช่วยตากล้องของเขา ก่อนจะไปที่พิทยากรและนนทัศน์ ที่กำลังนั่งกันอยู่ที่เก้าอี้ผ้าใบใต้ร่มคันใหญ่ เพราะเห็นว่าแก้วเครื่องดื่มในถาดของหญิงสาวคนนั้นหมดลงแล้ว น้ำค่ะ คุณนนทัศน์ คุณพิทยากร ชมพูนิกบอกก่อนจะวางแก้วน้ำลงบนโต๊ะตัวเล็กๆนั่น พิทยากรเงยหน้าขึ้นมามองทันที เพราะจำได้ว่าเสียงของเด็กเสิร์ฟน้ำคือเสียงของเด็กแสนงอนของเขาไม่ใช่เสียงใครอื่น สายตาของชายหนุ่มตีความหมายได้ว่าทำไมต้องมาเสิร์ฟน้ำเอง แต่เขาไม่ได้เอ่ยถามออกไป เพราะนนทัศน์เป็นฝ่ายถามขึ้นมาซะก่อน อ้าว นี่เด็กฝึกงานของพีทไม่ใช่หรอ ทำไมมาเสิร์ฟน้ำเองล่ะเนี่ย แล้วเด็กๆในบ้านคุณชยินไปไหนหมด เออ พี่ๆเขาเสิร์ฟกันไม่ทันนะคะ ชมพู่ก็เลยไปช่วยเขาอีกแรงจะได้เสิร์ฟได้เร็วแล้วก็ทั่วถึงอะค่ะ ชมพูนิกบอกอย่างนั้น ก่อนจะเหลือบไปเห็นสายตาของพิทยากรแวบหนึ่ง เธอก้มหน้าหลบสายตานั้นทันที และขอตัวเดินไปเสิร์ฟคนอื่นๆต่อ พิทยากรมองตามเด็กแสนงอนของเขาไปด้วยสายตาเป็นห่วงเป็นใย ตอนนี้อีกฝ่ายได้กลายสภาพเป็นชมพู่แก้มแหม่ม ในแบบที่เพื่อนสนิทของเธอชอบเรียกซะแล้ว ตอนนี้แก้มใสๆของชมพูนิกมีสีแดงระเรื่อ เพราะเปลวแดด ชมพูนิกเดินไปโน่นไปนี่โดยไม่ใส่หมวก แดดริมทะเลก็แผดเผาจนแก้มนั้นเป็นสีแดงระเรื่อ เธอเป็นซะแบบนี้ เขาถึงได้คอยเป็นห่วงอยู่ตลอด บางทีเด็กแสนงอนคนนี้ ก็ละเลยใส่ใจดูแลตัวเอง ไม่สนเลยว่าหากเธอเดินทำงานท่ามกลางแสงแดดร้อน โดยไม่มีอะไรมาช่วยปกป้อง แก้มใสๆและผิวพรรณของเธอนั้นจะโดนแดดแผดเผาเอาได้ ดูเอาเถอะ แล้วเด็กแสนงอนยอมมองหน้าเขาที่ไหนแถมเดินกลับไปโน่นไม่รู้ตอนนี้งอนเขาเรื่องอะไรอีก ทั้งที่เขาน่าจะเป็นฝ่ายโกรธด้วยซ้ำ ที่ปล่อยให้ในรัฐอะไรนั่นมาจับมือถือแขนได้แต่กลายเป็นว่าชมพูนิกมางอนเขาซะนี่ ชายหนุ่มถอนหายใจออกมาด้วยความกลัดกลุ้ม ชมพู่พอเธอไม่ต้องเสิร์ฟแล้วหน้าแดงไปหมดแล้วเห็นไหม หทัยชนกนั่นเองที่ร้องเรียกให้หญิงสาวหยุดเสิร์ฟน้ำแล้วมานั่งใต้ร่มไม้ด้วยกัน จะเสร็จแล้วค่ะพี่นก หญิงสาวหันไปบอกกับบก.คนสวย พอแล้วมานี่ให้เด็กๆเขาเสิร์ฟกันเอง หทัยชนกต้องออกคำสั่งแบบเด็ดขาดเพราะหากไม่สั่งแบบนี้เธอไม่ยอมเลิกเสิร์ฟน้ำง่ายๆ พี่ให้เรามาช่วยชนวี ไม่ได้ให้มาช่วยเสิร์ฟน้ำเดี๋ยวคนที่เขาพาเรามาฝึกงานจะบ่นพี่เอาได้โทษฐานที่ไม่ดูแลเธอให้ดี หทัยชนกว่าอย่างนั้นเลยทำให้ชมพูนิกยอมมานั่งใต้ร่มไม้ใกล้ๆเธอจนได้ ชมพู่เห็นเขาทำไม่ทันนะคะก็เลยไปช่วย หืมดูสิแก้มแดงเหมือนชมพู่แก้มแหม่มเลย หทัยชนกบอกยิ้มยิ้ม เพราะแก้มของชมพูนิกแดงระเรื่อจริงๆเป็นสาวเป็นนางใส่ใจดูแลตัวเองให้มากกว่านี้หน่อยเดี๋ยวอีกหน่อยอายุมากขึ้นแบบพี่เนี่ยมานั่งบำรุงทีหลังมันลำบาก ฟื้นฟูผิวก็แสนจะยากแล้วนะอายุขนาดพี่อ่ะ คำพูดของหทัยชนกทำให้ชมพูนิกนึกถึงคำเตือนของใครบางคนที่บอกเธออยู่เสมอว่าให้ใส่หมวกหรือว่าถือร่มเอาไว้กันแดดซะบ้าง แต่ตอนนี้ใครคนนั้นกำลังนั่งดูการถ่ายทำโฆษณากับเพื่อนสนิทของเขาอยู่ที่ริมทะเลโน่น พี่พีคงไม่สนใจเธอแล้ว หญิงสาวหน้าเศร้าทันทีที่คิดแบบนั้น หน้าเศร้าเชียวพี่ดุนิดหน่อยเองนะชมพู่ หทัยชนกยกมือลูบศีรษะหญิงสาวเบาๆเปล่าค่ะ ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะพี่นก ชมพูนิกรีบปฏิเสธ เธอไม่ได้เสียใจที่ได้ฟังคำพูดของหทัยชนก เพราะความจริงแล้วเธอกำลังน้อยใจพี่พีทของเธอมากกว่า ตั้งแต่เมื่อวานแล้วที่ขึ้นรถตู้มาจากกรุงเทพ นั่งเรือมาร่วมสองชั่วโมงแล้วยังเมื่อคืน จนกระทั่งบัดนี้เวลาผ่านมาเกือบจะหมดวันเธอกับพี่พีทยังไม่ได้พูดกันเลยสักคำ ดูเหมือนสายตาของเขาจะมีแต่เพื่อนสนิทที่ชื่อคุณนนทัศน์แล้วก็น้องจ๊ะจ๋า ชมพูนิกนั่งดูการถ่ายทำจนเสร็จสิ้นลงเธอเอ่ยขอตัวจากหทัยชนกไปช่วยชนวีดูแลศิวะกับจารุมนฝ่ายนายแบบหนุ่มก็ชวนเธอพูดคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้ตลอด คอยถามว่าเธอได้ดูเขาแสดงไหมเขาแสดงได้ดีหรือเปล่าเขาต้องปรับปรุงตรงไหนอีกไหม ศิวะแสดงท่าทางกับชมพูนิกเหมือนกับว่าเขาแคร์เธอเหลือเกิน แคร์ความรู้สึกของเธอและอยากจะฟังความคิดเห็นของเธอมากกว่าใครทั้งหมด อาการของศิวะมีชายหนุ่มสองคนมองด้วยความรู้สึกไม่ต่างกัน ก็คือต่างฝ่ายต่างรู้สึกว่านายแบบคนนี้แสดงออกนอกหน้ามากว่าสนใจชมพูนิก แถมชายหนุ่มคนหลังที่พ่วงตำแหน่งตากล้อง ยังมีความเคลือบแคลงสงสัย ในพฤติกรรมของนายแบบอีกด้วย ที่เขามาทำตีสนิท กับชมพูนิก เขาสงสัยว่าศิวะมีแผนการอะไรในใจหรือเปล่า เพราะรัฐแน่ใจว่าเขามองนายแบบคนนี้ออก คืนนั้นทุกคนกินอาหารกันพร้อมหน้าที่เรือนใหญ่เหมือนเคย ยกเว้นทีมงานถ่ายทำภาพยนตร์โฆษณาที่วันนี้ขอตัวไปทำอาหารกินเองที่หน้าบ้านพัก ส่วนชยินเจ้าของเกาะเดินทางกลับไปทำธุระด่วนที่กรุงเทพตั้งแต่กลางวันที่ผ่านมา แต่ถึงอย่างนั้นชายหนุ่มสั่งกำชับแม่บ้านและเด็กทุกคนให้ดูแลคณะเป็นอย่างดี ที่โต๊ะอาหารค่ำคืนนี้จึงเป็นการจงใจเพราะศิวะเลือกที่จะนั่งข้างๆชมพูนิก ชายหนุ่มคอยตักอาหารให้เธอพร้อมกับชวนเธอพูดคุยตลอด ไม่สนใจเลยว่าตอนนี้ประหลอดความอดทนของใครบางคนกำลังพุ่งถึงขีดสุดแล้ว อ้าว อิ่มแล้วเหรอคะพี่พีท จารุมนถามด้วยความประหลาดใจที่เห็นว่าพิทยากรรวบช้อนส้อมวางที่มุมจาน ทั้งที่เพิ่งกินไปได้ไม่กี่คำ อิ่มแล้วครับน้องจ๊ะจ๋า ชายหนุ่มบอกพลางส่งสายตาไปมองชมพูนิก ที่ตอนนี้กำลังมองมาที่เขาเช่นกัน เพราะเสียงแหลมๆและหวานๆของจารุมนนั่นเองทำให้ชมพูนิกเหลือบตาขึ้นมามองพิทยากร และก็เห็นว่าเขากำลังมองมาที่เธอ กินผลไม้หน่อยไหมคะพี่พีท จารุมนเอ่ยพร้อมเลื่อนจานผลไม้มาให้ ชายหนุ่มส่ายหน้าปฏิเสธ ถ้าอย่างนั้นกาแฟหน่อยก็แล้วกัน ปกติพีทมักดื่มกาแฟอยู่แล้วนี่เวลาเนี้ย นนทัศน์นั่นเองที่เป็นคนออกปาก เพราะรู้ใจเพื่อนดี พี่พีททานสูตรไหนคะ เดี๋ยวจะจ๋าชงให้ จารุมนหันมาถาม ชมพูนิกรู้ดีที่สุด แต่คิดว่าเวลานี้คงไม่เหมาะ ที่เธอจะเอ่ยปากบอกไป จึงเลือกที่จะนิ่งเงียบซะ โดยไม่รู้เลยว่าสร้างความรู้สึกเช่นไรให้กับพิทยากร กาแฟสอง น้ำตาลหนึ่ง ไม่ใส่ครีมครับ พิทยากรตอบจารุมน แต่สายตาของเขา กลับมองจ้องไปที่ดวงตาของแม่เด็กแสนงอน คนที่รู้ใจเขาดีที่สุด เพราะจะเป็นคนชงกาแฟให้เขาทุกครั้งที่ไปบ้านเธอ แต่ดูเอาเถอะ จะไม่ให้เขานึกน้อยใจได้ยังไง ตอนนี้ชมพูนิกกลับหลบสายตาเขา ก้มหน้าก้มตากินอาหารในจานที่ศิวะตักให้ ราวกับว่าอาหารจานนั้นอร่อยซะเหลือเกิน ไม่สนใจมองมาที่เขาเลย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจ๊ะจ๋าไปชงให้นะคะ จารุมนบอก เพราะอยากทำคะแนนให้ตัวเอง แต่ยังไม่ทันได้ลุกจากโต๊ะกินข้าวนนทัศน์ก็กล่าวแย้งขึ้นมาซะก่อน ให้เด็กไปชงดีกว่าน้องจ้าจ๋าไม่ต้องลำบากหรอกกินอาหารต่อเถอะครับ อืมจริงด้วยเราเพิ่งกินไปนิดเดียวเองเนี่ยจ้าจ๋า หทัยชนกเห็นด้วยกับนนทัศน์จารุมนได้แต่แอบทำหน้ายุ่งที่ไม่มีโอกาสได้เพิ่มคะแนนให้กับตัวเองแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่ลืมการแสดงภาพของหญิงสาวน่ารักออกมา ด้วยการยอมรับความคิดเห็นของทุกคน ค่ะให้เด็กในบ้านชงก็ได้เพราะบางทีจ้าจ๋าชงกาแฟแล้วพี่พีทอาจจะดื่มไม่ลง หญิงสาวหันมาส่งยิ้มให้กับพิทยากรซึ่งชายหนุ่มก็ยิ้มตอบแต่เป็นยิ้มที่เป็นไปตามมารยาทมากกว่า นนทัศน์จึงหันไปเรียกเด็กรับใช้ในบ้าน ให้ชงกาแฟมาเสิร์ฟพิทยากร ส่วนชมพูนิกกับศิวะนั้นชายหนุ่มยกจานผลไม้มาวางใกล้ๆเธอเมื่อเห็นว่าเธอรวบช้อนส้อมแล้วเหมือนกัน แต่ยังไม่ทันหญิงสาวจะได้หยิบผลไม้ในจาน รัฐซึ่งนั่งตรงข้ามกับเธอก็จัดการหยิบผลไม้ใส่จานให้กับเธอสักก่อน กินแตงโมสิน่าจะหวานนะ รัฐจงใจตัดหน้าในแบบหนุ่มเพราะในขณะที่หยิบผลไม้ใส่จานชมพูนิก สายตาของเขามองสบตากับนายแบบหนุ่มแบบท้าทายและเขาแน่ใจด้วยว่าเห็นแววตาขุ่นเคืองฉายชัดอยู่ในดวงตาคมคู่นั้น มันไม่ได้เป็นแววตาของความหึงหวง แต่มันเป็นเหมือนกับแววตาของคนที่โดนขัดขวางหรือโดนดักทางซะมากกว่า ขอบคุณค่ะพี่รัฐ ชมพูนิกตอบเบาๆเพราะตอนนี้รู้สึกเหมือนตัวเองกลายเป็นตัวกันชนหรืออะไรสักอย่างที่อยู่ตรงกลางระหว่างชายหนุ่มสองคนนี้ แล้วยังจะคนที่นั่งอยู่หัวโต๊ะนั่นอีก ที่มองมาด้วยแววตาเย็นชา เวลานี้ชมพูนิกรู้สึกอึดอัดและอยากจะให้อาหารค่ำมื้อนี้ผ่านไปให้เร็วที่สุด ชนวีเห็นว่าจารุมนดูแล take care ท่านประธานจนออกนอกหน้าส่วนชมพูนิกก็มีทั้งศิวะแล้วก็รัฐคอยแย่งกันดูแลเจ้าหล่อนจึงอยากจะหยอกเย้าทุกคน แล้วเนี่ยไม่คิดจะมีใครมาบริการเจบ้างหรอ ดูสิน้องจ้าจ๋าก็บริการคุณพิทยากร น้องชมพู่ก็มีทั้งนายรัฐทั้งคุณศิวะดูแล ถ้าอย่างนั้นผมตักให้ครับกรวีผู้จัดการส่วนตัวของศิวะ เป็นคนตักผลไม้ใส่จานให้กับชนวีอุ๊ยขอบคุณค่ะคุณกรวี วีวีเอ่ยเสียงหวานขอบคุณผู้จัดการส่วนตัวของศิวะ กว่ามื้อค่ำที่แสนกระอักกระอ่วนใจของใครหลายคนจะจบลง เวลาก็เกือบสองทุ่มทีมงานทีนเทรนเดินกลับบ้านพักยกเว้นรัฐซึ่งมาคอยฟังหทัยชนกสรุปถึงงานที่เขาต้องทำในวันรุ่งขึ้นดังนั้นหทัยชนกรัฐจารุมนกรวีและนนทัศน์ จึงย้ายไปคุยที่ห้องนั่งเล่นกันต่อ ส่วนศิวะอาสาเดินไปส่งชมพูนิกที่บ้านพักหลังเล็ก ด้านพิทยากรก็เอ่ยขอตัวขึ้นไปอาบน้ำแล้วจะลงมาร่วมวงสนทนาด้วย ระหว่างทางที่เดินกลับบ้านพักนั้น ศิวะเอ่ยชวนชมพูนิกให้นั่งคุยกันที่สวนหย่อมก่อน วันนี้เป็นอะไรหรือเปล่าครับ ดูสีหน้าเหมือนไม่ค่อยสบาย ชายหนุ่มเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงที่เจือความห่วงใย ก่อนที่จะหยุดเดินแล้วหย่อนกายนั่งลงที่เก้าอี้กลางสวนหย่อม ซึ่งรอบๆข้างมีพุ่มไม้ดอกที่บานในเวลากลางคืน อย่างมะลิและลาตรีส่งกลิ่นหอมรวยริน สงสัยแดดเมื่อกลางวันคงร้อนไปหน่อยนะคะ เลยรู้สึกเพลียๆ ชมพูนิกบอกกับอีกฝ่ายก่อนจะนั่งลงที่เก้าอี้ตรงข้ามเขา วันนี้เธอเหนื่อยจริงๆ โดยเฉพาะช่วงเวลาทานอาหารค่ำที่เพิ่งผ่านไป มันเหมือนกับว่าเธอกำลังยืนอยู่ท่ามกลางสมรภูมิยังไงไม่รู้ หรอครับ ผมเห็นหน้าจ่อยๆ นึกว่าโดนพี่พีทดุ ศิวะวกเข้าประเด็นที่เขาตั้งใจจะพูดทันที และอาการของชมพูนิกที่แสดงออกมาให้เขาได้รับรู้ว่าหญิงสาวตรงหน้านี้กำลังมีปัญหากับพิทยากรอย่างแน่นอน เปล่าค่ะ ไม่เกี่ยวกับคุณพิทยากรค่ะ ชมพูนิกรีบเอ่ยปฏิเสธ เธอไม่อยากให้ใครๆ ดึงเขาเข้ามาเกี่ยวโยงกับเธออีก เพราะถึงศิวะจะรู้ว่าเธอได้เข้ามาฝึกงานเพราะพิทยากร แต่เธอไม่อยากให้เขารู้ว่าเธอกับพิทยากรสนิทสนมกันมากน้อยแค่ไหน ไม่จริงหรอกมั้งครับ คุณรู้ไหมคุณเป็นคนที่โกหกไม่เก่งเลย ชายหนุ่มบอกกับเธอ พลางโน้มกายมาข้างหน้าเพื่อจะมองสบตาเธอให้ชัดเจนขึ้น เออ เออ คือ ชมพูนิกพูดไม่ออก ไม่คิดว่าเขาจะมองเธอทะลุปรุโปร่งเช่นนี้ วันนี้ผมสังเกตคุณมาตลอด คุณเอาแต่มองไปที่พี่พีท ตอนกินอาหารก็เหมือนกัน ขนาดผมนั่งอยู่ใกล้ๆคุณแท้ๆ คุณยังไม่สนใจผมเลย น่าน้อยใจนะครับ ศิวะพูดพลางมองใบหน้าของเธอ เมื่อเห็นว่าเธอไม่ยอมพูดคำใดออกมา เขาจึงรุกคืบตามแผนการขั้นต่อไป แต่ก็น่าน้อยใจนะครับ ชมพู่มองแต่พี่พีท ส่วนพี่พีทกลับสนใจแต่คุณนนทัศน์ เพื่อนสนิทของเขาใช่ไหมครับ ชายหนุ่มพูดพลางสังเกตกิริยาท่าทางของเธอตลอด นั่น ใช่แล้ว เขามาถูกทางแล้ว ตอนนี้หน้าของชมพูนิกเศร้าอย่างเห็นได้ชัดทีเดียว รู้สึกว่าพี่พีทจะสนิทกับคุณนนทัศน์มากเลยนะครับ เห็นพูดคุยแล้วก็หัวเราะกันทั้งวัน ที่จริงผมไม่อยากจะนึกไปแบบนั้นนะครับ แต่ผมว่าใครมาเห็นเข้า คงนึกไปทางเดียวกันหมด ศิวะจงใจพูดให้กำกวมเข้าไว้ เขารู้ดีว่าชมพูนิกต้องตีความไปทางเดียวกับที่เขาต้องการ ทางไหนคะ ชมพูนิกเอ่ยถามขึ้นมาทันที รู้สึกว่าตอนนี้สิ่งที่เธอคิดกังวล มีใครบางคนคิดเหมือนกันซะด้วย หรือว่ามันจะเป็นแบบนั้นจริงๆ ก็ดูอย่างตอนกินอาหารสิ คุณนนทัศน์เป็นคนเอ่ยปากคนแรกว่าพี่พีชชอบดื่มกาแฟ หลังกินอาหาร แต่พอจารุมนจะเป็นคนชงมาให้ คุณนนทัศน์ก็ออกปากขัดขวาง ไม่อยากให้จารุมนดูแลพี่พีชจนออกนอกหน้า หรือว่าคุณนนทัศน์จะหึง คิดมาถึงตอนนี้ หน้าตาของชมพูนี้ก็ดูสับสนและหวั่นไหว จนคนที่นั่งตรงข้ามสังเกตเห็น ศิวะซ่อนยิ้มเอาไว้ในใจลึกที่สุด ก่อนจะเอ่ยตอบคำถามของเธอออกไป ก็คิดไปในทางที่ว่าทั้งคู่เป็นมากกว่าเพื่อนนะสิครับ ไม่ใช่หรอกค่ะ ชมพูนิกรีบปฏิเสธทันที ถึงเธอจะสงสัย แต่ถ้าหากมีใครมาบอกว่าพี่พีทเป็นแบบนั้นจริงๆ เธอก็ยังไม่สามารถยอมรับได้ ทำไมคุณคิดแบบนั้นล่ะ ศิวะถามหาเหตุผล ว่าเหตุใดเธอจึงไม่เชื่อที่เขาบอก ก็ ก็คุณพิทยากรดูออกจะใส่ใจ น้องจ๊ะจ๋าขนาดนั้น ถ้าไม่ชอบผู้หญิงคงไม่ดูแลแบบนั้นหรอกค่ะ ท้ายประโยคมีเสียงเหมือนน้อยใจปนมาด้วย เพราะภาพของการคล้องแขน พูดคุยอย่างสนิทสนมของพิทยากรกับจารุมนฉายชัดขึ้นมาในความคิดของเธอ ศิวะเมื่อได้ฟังคำตอบของชมพูนิกเขาก็ยิ้มออกมา ชมพู่ คุณอ่อนต่อโลกเกินไป คุณคิดเหรอ ว่าชายที่รักชาย เขาจะไม่แสดงออกแบบสุภาพบุรุษกับผู้หญิง โดยเฉพาะถ้าผู้หญิงคนนั้น จะต้องกลายมาเป็นส่วนช่วยในการปกปิดสิ่งที่เขาเป็น อะไรนะคะ ชมพูนิกไม่อยากเชื่อ ว่าพิทยากรจะคิดใช้จารุมนเป็นเครื่องปกปิด เรื่องที่เขาเป็นเกย์และเป็นคู่รักกับนนทัศน์ มีตั้งหลายคนในแวดวงไฮโซ ในวงการบันเทิงที่เขาควงผู้หญิงเพื่อปิดบังเรื่องนี้ ถึงแม้ว่าตอนนี้ การสมรสระหว่างเพศเดียวกัน จะเป็นเรื่องที่ถูกต้องก็เถอะครับ ศิวะเอ่ยย้ำ เพราะแน่ใจว่าชมพูนิกต้องเชื่อเขาอย่างสนิทใจ บางรายถึงขั้นแต่งงานมีลูกด้วยซ้ำ ทั้งที่ความจริงไม่ได้ชอบผู้หญิงสักนิด จริงเหรอคะ ชมพูนิกถามเสียงเบา ไม่อยากเชื่อในสิ่งที่อีกฝ่ายบอก แต่นั่นก็ตรงกับที่เธอได้ยินมาจากเพื่อนสนิทอย่างออนวรา คุณอาจจะอยู่ใกล้พี่พีทมากเกินไป จนสังเกตสิ่งที่พี่เขาเป็นไม่ออก อีกอย่าง คุณเหมือนน้องสาวของเขา บางทีสิ่งที่พี่พีทเป็น คุณคงทำใจรับได้ เพราะพี่พีทก็เป็นพี่ชายคนหนึ่ง น้องสาวจะเกลียดพี่ชายได้ยังไงจริงไหมครับ นายแบบหนุ่มจงใจย้ำนักหนา ว่าความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับพิทยากร คือพี่ชายและน้องสาว นั่นยิ่งทำให้ชมพูนิกรู้สึกแย่มากขึ้นไปอีก ใครจะยอมเป็นเครื่องมือปกปิดให้คนอื่นก็ช่าง แต่คุณอย่ายอมนะครับ ชมพู่ ไม่อย่างนั้น ผมคงเสียใจมาก ศิวะพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ก่อนจะลุกจากเก้าอี้แล้วมานั่งที่ข้างๆเธอ แล้วกุมมือเธอเอาไว้ ทั้งชมพูนิกและศิวะไม่รู้เลยว่าที่ระเบียงชั้นบนของเรือนหลังใหญ่ มีใครบางคนกำลังมองอยู่ พร้อมกับใช้กำปั้น ทุบไปที่เสาดังโครมใหญ่ ก่อนจะหันหลังเดินกลับไปที่ห้องด้วยอารมณ์ขุ่นเคืองอย่างหนัก เออ ชมพู่คงต้องกลับบ้านพักสักทีอะค่ะ ป่านนี้พี่วีวีคงมองหาแล้ว หญิงสาวก็ค่อยดึงมือตัวเองออกจากมือของศิวะ ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมเดินไปส่ง ชายหนุ่มยิ้มให้เธอก่อนจะลุกขึ้นยืน แล้วยื่นมือไปดึงข้อมือของเธอให้ลุกขึ้นยืนเคียงข้างเขา ขอบคุณค่ะ ชมพูนิกบอก ก่อนจะก้าวเดินโดยมีศิวะ เดินเคียงข้างมาไม่ห่างกันนัก